สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบ ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่างอ๊อดดั้มซิ่งนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาอยู่หน้างานครับ งานขุดลอกชลประทานนะ พายุฝนครับ สามสี่วันแล้วครับไม่ได้ลงคลิปท่านผู้ชมดู วันนี้เลยมาดู นู่นครับเดี๋ยวจะไปถ่ายรถใหม่ให้ดูนะ พาท่านผู้ชมมาดูหลิวคงครับ กำลังปรับถนนอยู่ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้หรือเปล่าครับ ยังไม่แน่ใจนะว่า พายุจะออกไปหรือเปล่า จะคืนนี้จะซ้ำมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เรามาดูกัน เอ โอ้แรงครับ บูลโดเซอร์หลิวคงครับ วี หนึ่งร้อยหกสิบ ซี แอล นะ นี่ครับ มีชุดช่างเรามาตามดูแลครับ อาจจะ นี่ สับเปลี่ยนกันครับแตะมือ เปลี่ยนเป็นคันนี้ออกแทนนะ นี่ อ๋อ ได้เวลา อ่ะเดี๋ยวจะพาไปถ่ายให้ชมครับรถใหม่ รถใหม่ที่มาลงวันนั้นนะแม็คโครสามคันเดี๋ยวจะไปดูครับ เดี๋ยวพาไปดูการทำงาน อ่าครับ เราลุยกันเข้ามาถึงแล้วครับ พามาดูรถใหม่นะ รถใหม่ที่จัดมาลงสามคันวันนั้นนะครับ เป็นยี่ห้อไหนเรา ยังไม่เปิดเผยครับพอยังไม่เปิดเผยยังทดลองใช้ดูก่อนครับ ซี ดี เอ็ม สองสองห้าหรือเปล่า นี่ อ่าใช่ครับ ซี ดี เอ็ม หกสองสองห้านะ นี่ศูนย์หนึ่งครับเบอร์ศูนย์หนึ่ง ตักคู่กับ ดิวิรอนศูนย์สี่ครับ ดี เอ็กซ์ สองร้อยยี่สิบ เอ นะ ดิวิรอน ไวโดซานครับ โอ้เสียงเครื่องนิ่มนะ เป็นรถใหม่ครับ อันนี้เวียงดินครับทำหน้าที่เวียงดินกัน อันนี้เก็บ slope นะ ในโซนนี้มีรถอยู่ ประมาณห้าคันครับ ดึง slope เก็บ slope นะด้านนี้นะ ส่วนด้านนู้นก็นู้นครับที่ไปถ่ายเมื่อวานนี้เวียงดินครับ ด้านนู้นเวียงดิน โอ้ฟ้าก็มืดครับ นี่ ฝนน่าจะมาอีกเร็วๆนี้ครับดูท้องฟ้าก่อนครับโอ้โห พายุเข้าสามสี่วันแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปให้ท่านชมได้ดูเลย วันนี้เลย ถือโอกาสมาถ่ายหน่อยยังไม่แห้งนะครับเละ ลุยครับต้องลุย ไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูต้องลุยเข้ามานะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆ พามาดูรถใหม่ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านท่านผู้ชมหลายๆท่านคงจะรู้แล้วครับว่าเป็นแบรนด์ไหน นำเข้าจากจีนนะครับ มองดูแล้วคล้ายๆซันนี่นะ แต่สีจะฉูดฉาดกว่าครับ สีค่อนข้างจะฉูดฉาดกว่าซันนี่นะ สีของซันนี่จะออกเหลืองๆเข้มๆคล้ายๆแคทครับ นี่ มาดูการทำงานครับ ไม่รู้น้องฟอร์ดอยู่ตรงไหนน้องฟอร์ดอยู่จุดนี้เลยนะ น้องฟอร์ดทำงานอยู่ชุดนี้ครับ เป็นดีเวรอนคันไหนไม่รู้ เดี๋ยวลองเดินตามหา อยู่ในชุดเก็บ slope ครับ ค่อนข้างฝีมือนะน้องฟอร์ดนะ มาอยู่ชุดเก็บ slope แล้วครับ โอ้โหเอวเอวนี่ใหญ่ครับ ดูช่วงเอวนี่ใหญ่มากเลย น่าจะแข็งแรงพอทนครับ น่าจะทน นี่ ทนทานอยู่ว่างเอว เอวใหญ่นะ บุกี้น่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า คิวครับ น่าอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ปั๊ม ห้า วี นะครับ รับประกันความแรง ถือว่ารอจัดครับ ส่วนทรงองค์เอวดูคล้ายๆรูปลักษณ์นี่ดูคล้ายๆซานี่นะ ซานี่ผสมซูมิโตโม่ ครับแนวแนวซูมิโตโม่และแนวซานี่นะ หน้าแท็กอยู่ที่แปดสิบเซนครับ มีการ์ดป้องกันอยู่ที่ กระจกท่อนล่าง เป็นการ์ดป้องกันครับ ปุ่มอาร์มดูแข็งแรงบึกบึนนะครับดูหนาแน่นเลย นี่ เหวี่ยงขึ้นมากองครับ โอ้ สีปุงกีเริ่มถลอกแล้วครับ เราทำงานมาได้กี่วันแล้วนี่ ทำงานมาได้ราวๆสิบกว่าวันแล้วครับ ตั้งแต่วันลงแตะพื้นนะ นี่ สิบล้อยังวิ่งไม่ได้ครับหน้างานน้ำขังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายหน้างานให้ดู นี่ครับ ยังวิ่งไม่ได้นะต้องรอพายุออกก่อน เราก็จะเริ่มไล่น้ำปาดหน้าดินออกเนาะ เดี๋ยวจะได้ชมความแรงกันอีกครับ งานขุดลอกเราก็ รุดหน้าไปได้เยอะครับ อ่ะลงไปแล้ว นี่โอ้เสียงตะเรินเงียบ เงียบกริบเลยครับเสียงตะเรินไม่มีไม่มีเสียงเลย ไม่มีเสียง sprocket ไม่มีเสียงใดๆออกมาเลยเงียบดีเลย เทียบกับวันแรกลงมานะปกปักปกปักโอ้โห ข้อโซ่ใหม่นะมันเริ่มขยับเนื้อขยับตัวได้ที่แล้วก็ เนี่ยครับนิ่ม ไอ้ ดี ซี เอ็ม หกสองสองห้าครับ เอ อุ้มดิน อีกสองคันอยู่ด้านในนะ ศูนย์สองกับศูนย์สามนะครับ number ศูนย์สองกับศูนย์สามทำงานอยู่ด้านในนะ ลุยไปไม่ได้ครับ แฉะเลย น่าจะอยู่กับน้องฟอร์ด ชมกันยาวๆนะครับ ชมแบบเพลินๆอยากให้ท่านผู้ชมรับชมในด้านความบันเทิงนะครับ อ๋อคันหนึ่งลงลุยน้ำแล้ววะหนุ่มเดี๋ยวไปถ่าย ไปแล้วครับคันหนึ่ง ซี ดี เอ็ม ฮะ ล้างแท็กครับล้างแท็ก นี่ นี่ ระวังหลุมพรางนะครับ มีหลุมพรางแล้วแย่เลยครับ จำหลุมพรางตัวเองไม่ได้แล้ว หน้าขมำ นี่ไล่น้ำเขาครับเดี๋ยวลงหามุมเอาครับ เปิดน้ำนะครับเปิดน้ำลง นี่ เดี๋ยวมาดูมาดู ซี ดี เอ็ม หกสองสองห้าอ้าวหนุ่มเพื่อนกระจกแล้วครับ นี่ ทลายแนวคันนะครับเปิดน้ำลง รถใหม่นะ ออกคันนี้ศูนย์สามครับ นัมเบอร์ศูนย์สาม ดินข้างล่างนี่แข็งโป๊กนะ ไม่มีหลุมโคลนครับไม่มี ไม่มีฝัง โอ้โหลากมาเลย นี่ ทลายหน้า คันดินนะครับ ทรงคล้ายๆซานี่ครับ ดูตัว body แล้วก็คล้ายๆซูมิโตโม่ ผสมผสานกันครับ ไอ้หนุ่มเมืองจีนนะครับ ตอนนี้ สามต่อสามเนาะสู้กันกับดิวิรอนครับ สู้กันกับไอ้หนุ่มเมืองสม เดี๋ยวดูน้องฟอร์ดอยู่คันไหน นี่ ดี เอ็กซ์ สองร้อยยี่สิบ ปั๊ม เค สาม วี นะครับ ยืนคู่กันกับนี่ ดี ซี เอ็ม เราหกสองสองห้า ยังไม่ติดสติกเกอร์นะ ยังไม่เปิดเผยแบรนด์ครับขอทดลองอีกสัก หนึ่งสัปดาห์ครับ เราก็จะเปิดตัวแล้วว่าเป็นยี่ห้อไหน อ่า ใส่ไปแล้วครับระวังหลุมโคลนเด้อลูกพี่ วางยาตัวเองนะ นี่ โอ้จะเวียงส่งขึ้นด้านบนวะนี่ โอ้หนู ไล่ขี้โคลนครับ นี่ ไล่ครับไล่ลง เอาดินแข็งไล่ลงครับ ดูการทำงานเป็นทีมนะครับ นี่ เอาดินแข็งยัด อ้าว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  เจอหน้ามุดครับเมื่อกี้ ยัดใหม่ครับ นี่ ยืนอยู่กับที่ไม่ได้นะครับ ต้องขยับตัวเรื่อยครับ หลุมโคลนนะ นี่ ปิดครับ ไตเล็กไตเล็ก นี่ จัดจ้านนะฝีมือแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาครับ ชั่วโมงการบินสูงทั้งนั้นเลยครับ นี่อยู่แล้วครับ อัดไปอัดมาอยู่แล้ว นี่ แข็งโป๊กครับ นี่ดึงถอยดึงถอยนะ ทลายแนวคันกั้นครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เดี๋ยววันไหนมีช็อตดีๆสนุกๆเดี๋ยวได้มาถ่ายให้ดูครับให้พายุออกก่อนครับ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะอยู่ถึงวันไหนนี่ผ่านมา สามสี่ วันแล้วนะ ไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูเลย ก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ ทลายลงครับ นี่ โอ้ลมมาแล้ว เอาแล้วครับฝนไล่หลังมาแล้วครับ นี่ นี่ ฝนจะตกแล้วครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ